อ้ยโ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 ยระวังระวังระวัง อุ้ยดิ
อุ้ยเนี่ยเนี่ย
เห็ดตับเต่าสาวเอ
เนี่ยอันเดียวเนี่ย
อุ
นี่เด้เจ้ายืนนะ
้ยเป็นจุ่มเลยอืม
กันค่ะแบ่งกันเอ๊ะเอ๊ะ
แบ่งกันแบ่งกัน
เอาเลยว้า
เก็บเอาเก็บเอา
ว
นี่นี่ฟังพี่มาเก็บเอา
เยอะแยะเลยค่ะ
สะออนน้ำเพิ่นเด้อนี่
สวัสดีจ้า
ก็มาเจอมาเจอกับเอกับนุที่ป่าบ้านคนาอีกเช่นเคยเนาะ
จ้า
วันนี้ก็วันที่สิบแปดพฤษภาสองห้าหกเจ็ด พากันมาเลาะหลังจากที่เมื่อวานได้เห็ดแดงซีเนาะ
จ้าจ้ามื้อนี้ก็มาหม้องเก่าหมายเก่า
มื่อนี้ก็ นี่
ได้
ได้แกงนึงแล้วเนาะ
จ้าได้แกงหนึ่งแล้ว
ไปลุ้นไปชมกันต่อเลยปะสะเอ๊ะ
จ้าแล้วที่ดอกงามๆเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ยงามอีหลี
อืม อืม
อืม ค่ะ
เอาเอา มือไม้สั่นอีกแล้ว
อือหือหมายสั่นอีกแล้วจ้ะ พออีกแล้วจ้าจะดอกมื้อนี้มองนี้สิ
สี่ดอกสี่ดอก
เป็น
โอ้ย
เป็นหมู่ก็ว่าได้เนาะ โอ้มื้อนี้พี่น้องเฮามาหลาย
เอาพี่สาวเอ๊ะ
สองดอกนี่
เนี่ย
เอามาพี่ทีเด้อ นี่ นี่ทั้งพี่อีก
อีกหนึ่งดอกสองดอก มันหนึ่งหมวกกระยายกระตากระยาย นี่สาวเอ๊ะ
งามเลยจ้ะสองดอก มาทันได้เห็นหมู่ใหญ่เนาะมื้อนี้
จ้ะ
นี่จ้าอีก
หมูหนึ่งเนาะ
หมู่หนึ่งจ้ะ
ต้องปุ่น
เอาเดี๋ยวที่มึงนี้ เดี๋ยวจะปุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงกระตาสาวเอ๊ะ
เอาหมู่นี้ก่อนเดี๋ยวบ่เห็นเดี๋ยวลืม
ปุ่นอีกดอกนึง หมูหนึ่งเนาะ อันไหน
อันนี้ก่อนเลย นี่นี่งาม
อืม
อืมหนักมาก
จ้ะ มองนี่สาวเอ๊ะ
งามสองดอกเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ค่ะ
นี่อีกดอกนึง
มื้อนี้มองละดอกสองดอก
ผู้ขายาวมากเลย
ยาวยาว อืม สามดอกของนี้
อันนี้เห็น
สามสี่ดอก สวยๆ
ขา
ขายาวเนาะ
จ้ะ
งาม
แม่น
มื้อนี้งาม อืม อืม
ขายาวคู่กัน
สวยจ้ะ
สวยๆเนาะ มองนี่อีกสามดอกสาวเอ๊ะ
อืม งามจ้ะ ว้าว พุ่นอีกดอกน้อยๆนึง
อืมว่าเห็น
บ่
อันนี้
สองดอกงามๆจ้ะ
มองนี่จากดอกเนาะ
สี่ดอก
สี่ดอก
จ้ะงามๆอืม อืมสองดอก ดินเพิ่นเริ่มแห้งแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
สวยๆจ้ะ อืม
โอเคจ้ะ
อืม โอ้ยปวกกินเพิ่น
อืม ตามดอก ใบไม้ปกขาเขาก็จะยาวๆเนาะ
จ้า สวยๆจ้ะ มามาพอแล้วจ้า
อ๋อมองนี้
โอ้ เอาดอกนี้ก่อนเนาะ
เอาเลยจ้า
อืม จ้ะดอกงามๆไปขึ้นอีก
อืม
อืมข้างนี้อีกสองดอกจ้ะ
อืมสองดอก
ขายาวๆ
อืม
อู้คุณอีก
สวบ ฝั่งคุณอีกสามดอกซะอี
โอ้เดี๋ยว จ้ะ
เก็บอันนี้
สองดอกหนึ่งนี่
ขายาวเนาะ โอ้โห งามงาม ด้านหลังสาวเอ๊ะ เก็บเลย
มีตัวปะเตะเพิ่นว่าหั่น
แมน ว้าด
พี่น้องทุกคนทุกคน
โอ้เห็ดปวก
เห็ดปวก หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าดอก
พอหมู่บ่ใหญ่แต่มีแต่ดอกงามๆเด้อจ้า
ดอกใหญ่ด้วยเนาะ
จ้าดอกมีแต่ดอกใหญ่ๆมาเอาของเก่าเพิ่นก็ว่าได้นี่นี่ เพราะว่าห้อยเพิ่นเอาไปแล้ว อือหืออุขา บ่ต้องเอาเพิ่นลึกดอก มีดก็บ่ได้เอามา
โอ้ใหญ่ดีเนาะ
ใหญ่จ้ะ เห็นเขาเจ้าได้ไปเป็นตะกร้าตะกร้า ย่างหาเลาะมา
โอ้อันนี้ใส่โชว์นะ โอ้ย ดอกนึง
เอาอีกดอกนึง จั่งใด
อือหือ
อือหือ ห้าดอกจ้า
อืม
ห้าดอกงามๆจ้า
งามงาม ว้าทุกคน ใส่เปิดดิ
ใส่
มาแล้วแม่นี่ดี
ว้าย
อื้อหือ
อืม
เบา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 
โอ้เพิ่นบานเพิ่นเพิ่นเสียน
แม่น
อันนี้แล้วบ่ได้ขึ้นมาหา บ่ได้ขึ้นมาเมืองเมื่อวานนี่สาวเอกก็มาบ่ฮอดเนาะ
แม่นจ้ะ อือหือ
อือออกก็หมู่วานนี่แล้วเนาะดึงเอาโลดเนาะ
ดึงเลือดบ่เป็นหยัง อืม เสียดายเนาะ
แม่นจ้ะ เพิ่นออกหลายหลายมื้อแล้วสาวเอ๋บ่มาฮอดเมื่อวานนี่ คันมาฮอดก็สิงามๆอยู่
ได้ฟ้อนแล้วล่ะ
โอ้ยเพิ่นเพิ่นเริ่มสิโรยแล้ว
ดึงเลย
บ่ต้องงัดจ้ะดึงเอาดึงเอา
เสียดายเนาะ
แม่นจ้ะ เสียดายโอ้ย เมื่อวานนี้บ่พากันมาฮอดย้านแต่ฝนฟ้าร้องบึ้ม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 
อีกอย่างมัวแต่มันกับเห็ดแดงซีด้วยแหละ
บ่ตก จ้า
อือหือ
เอาไป
ข้างหน้ามีดอกใหญ่จ้ะอี
เอาดอกนี้ดอกนี้
มีดอกเดียวเหรอ
มีดอกเดียว
เห็ดปวกกำพร้า คือไปอยู่น้ำมูตัวพาหมูมาอยู่น้ำ
บ่พาหมู่ออกมาผีเนาะ
อืม
อืมงาม
ดอก
ๆโอ้ดอกนี้แหม งามจ้ะ
อืมเอา
เอา
ลูกใจ โอ้รุนแรงไปหน่อย
สามดอก น้อยๆ
เติมเติมกันไปเนาะ
จ้ะ ส่วนมากก็เห็ดปวก มีแต่เห็ดปวกกับเห็ดผึ้งแดงซีเนาะ
รอบนี้เนาะ
จ้ะออกเห็ดปวกก็เริ่มออกหลายแล้ว
แม่นจ้ะ
เขาเจ้าก็ได้ไปหลายแล้ว
คนก็มาหลาย
คนก็มาหลายอีกแล้วจ้า หมู่น้อยๆเนาะ
จ้ะ
ห้อยเขาเจ้าเปิด สี่ดอกห้าดอกก็ได้ตื้มกันหลายอยู่เด้นี่ หม้องละส่ำนี้ บ่ได้หม้องใหญ่ก็ช่าง สวยๆเนาะ
จ้ะ
สองดอกจ้าคนน้อย พอได้ตื้มกันไป
ก็คือบ่พอหมู่ใหญ่คือจังเขาอยู่จ้ะอี
ดอก จักสิว่า
ยังยังบ่พอแม่นบ่
ยังบ่พอยังบ่พอยังบ่ทันได้ถึงหม้องของเรา
งามๆสองดอกนี้ เก็บเติมกันไปเนาะ
จ้ะเก็บหม้องละดอกสองดอก
สมัยตะกี้เขาว่ามาบ่ดี แค่กระตามาบ่มีกระตาใส่เลย
อุ้ย
เนี่ยเนี่ย
เห็ดตับเต่าสาวเอ
เนี่ยอันเดียวเนี่ย
ปาดหลายหลายนี่
หลายหลายหลาย
นี่นี่มานี่อย่าเพิ่งเก็บเดี๋ยวนี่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 โอ
พี่พี่อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บอ้ย่าเพิ่งเก็บเดี๋ยวคุณคุณอีก
ย ปาด
นี่นี่เอ๊ะ
มาแล้ว
เอ๊ะคุณล่ะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นี่นี่ฟังนี่ ตาเอฟังนี่โอ
มาเร็วมาเร็ว นี่เด้เจ้ายืนนะคะ
้ยเป็นจุ่มเลย
อุ้ยเหยียบฮอดเห็ด
อือหือ
เหยียบฮอดเห็ดเด้อที่นี่เอา
เก็บเลยเอ้ย
เก็บเลยเด้อเก็บเลยเด้อ
อือหือ
แบ่งกันค่ะแบ่งกันเอ๊ะเอ๊ะ
แบ่งกันแบ่งกัน
เอาเลยว้า
เก็บเอาเก็บเอา
ว
นี่นี่ฟังพี่มาเก็บเอา
เยอะแยะเลยค่ะ
สะออนน้ำเพิ่นเด้อนี่
สะออนน้ำเพื่อน
นี่
เอ๊ะน้ำเพื่อนยัง
อือหือนี่
จ้า
ปาด
อันนี้นะคะ
หมูเดียว
เอ้า
เดียวมูเดียวเลยจ้ะ
โมเก็บโนเก็บ
เอ้ยเราพาเรามาเปิดประสบการณ์นะสาวเอ๋
นี่ไงโนโนโน
ปาด
โนจ๋า
อือหือ
มาแล้วนะคะตะมุตะมิค่ะ
กำลังแกงแสบเลยไซนี่
จ้าอันนี้ด้วยโน
โอ้
นี่ไงคะ
ย สันสันสัน
เออ
หมดแล้ววะพี่น้อง
อันโนไม่เอา
อือหือ ทำอะไรกันนั่นน่ะ
เขาทำอะไรกัน
เห็นยังกันอ้ยโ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 ยระวังระวังระวัง อันเนาะอันเนาะ
ไปเมนู ไปทาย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 อย่าทายเลย เนี่ยเนี่ยเยอะแยะเลยค่ะ
อ้าว
เต็มเลยค่ะ
เต็มเลยสาวเอทางนี้
กำลังออก
คานเก็บกันเลยทีเดียว
กับเย่หมวยวันนี้
วันนี้สาวเอก็มากับ
เย่ใจกับเย่หมวยจ้า
แมน
อันนี้เย่หมวยฟังพี่เคลียร์อยู่
เอ้ยหมวยฟังพึ่งเฮียอยู่บ่สนใจกล้องแล้ว
ฟังพี่เย่ใจไปแล้ว
เคยใจไปแล้ว
ไปแล้วทั้งคุณ
พาเรามาเปิดประสบการณ์ใช่ไหม
เนียน
อันนี้ก็เป็นการมาเก็บเห็ดช่วงบ่ายเนาะสาวเอ
จ้าขึ้นป้ามือนี้หาเห็ดตับเต่า
เปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้ ไอเคลียร์เคลียร์นี่ไม่ได้เคลียร์หาอะไรนะ
เที่ยหาเห็ดตับเต่า
เคลียร์หาเห็ด
หาเห็ดตับเต่า
ช่วงนี้เห็ดตับเต่ากำลังออกนะเอ่ย
จ้า
โอ้
ผลแรกของปี
แมน
มันมีบอก
นี่สาวเอ๋
เห็ดปวกจ้ะงามเนาะ
งาม ดอกใหญ่ด้วย
โอ้โห
อุ้ ย
ว่าท่านได้เท่า ตาของเขาว่าท่านได้เท่า
อันนี้
โอ้ดอกนี่ไหม
อันนี้ระวังกิ้งกือนะอยู่ข้างล่าง
ล่างเห็ดเลยเหรอ
แม่ตรงโคนเห็ดเลยล่ะ
ฉันเอาแค่นี้พอ
นั่นละ
อืม นั่นเป็นพอหมู่หนึ่งพอสองดอก
สองดอก
งาม
ว้าวเห็ดปวกเอาใจเก็บ งัดทางงัด อืม แบบชัดๆ วันนี้คนได้เห็ดปวกหลายนะเอ่ย
จ้ะ ใจ สามดอกงามๆเลยจ้ะ
มีแต่ดอกซ้ำนี่เนาะ
จ้ะแต่มันแกงเสียบนี่ พอดีแกงเลยนี่สวยๆจ้ะสามดอก แกงแซ่บๆนะคะแกงแซ่บๆค่ะ
ดอกงามอยู่นี่
ดอกงามๆ
วิธีหาเห็ดตับเต่าสอย ต้องเคลียร์หาอย่างนี้ใช่ไหม
เพียบ่พอเด้อจ้ะ หานหาพร้อม
นี่ พอแล้ว เคลียร์จน กิ้งหมดแล้ว
เอา
เอ้า
โอ้ยเพียเห็ดอี ยางผ่านไปผ่านมา
อุ้ย
นี่จ้ะหมู่หนึ่ง หมู่น้อยๆหมู่สาม
อันนี้หมู่สาม หมู่สาม
อันนี้หมู่หนึ่งเด้อ
หมู่สอง
อุ้ยเมื่อกี้น้อยๆเพิ่นที่ล่ะนี่
จีนี่น้อยเพิ่นจะหลายนี่เปิ้
นี่ อุ้ยนี่เพิ่นกำลังสิออก อีก
อีกสองวัน
อีกสองสามมือเนาะนี่
มาจ้าสาวเอ
จ้า
สรุปผลงานของเราวันนี้ ได้เห็ดหยังแน่
มื้อนี้ก็เห็ดตับเต่าเพราะว่า ช่วงเธอฟ้าเฮาสิหาเห็ด เห็ดไอ้แดงซี
จ้ะ
แล้วก็เห็ดเห็ดปวกเนาะ
จ้ะ
แล้วช่วงบ่ายมาเฮาก็ ขึ้นมาหาเมืองเห็ดตับเต่าจ้า
ก็ต้องขอบคุณพี่ใจแล้วก็พี่หมวยเนาะสาวเอที่พาเราไปเปิด
จ้า
ประสบการณ์
ประสบการณ์ <laughs> หาเห็ดตับเต่า
แมนโอเค
โอ้ทาง
จังไหนก็
ทางไกลมากเลย
ไกลไกลอยู่
หูด <laughs> จ้า
โหดมันหาเนาะ แต่ก็สนุกดี
สนุกสนุกก็ได้อยู่จ้า
จ้ะ แมนโอเคสำหรับคลิปนี้เอกับนุกก็ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า